ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 54 57 59 40 46 และ 47 ชุด 3 ตัว 150 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 21 24 25 10 14 และ 15 ชุด 3 ตัว 719 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 65 63 68 52 53 และ 57 ชุด 3 ตัว 985 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ